สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาวเพจทุกคนนะคะ วันนี้พบกับอุ้มอีกแล้วนะคะ กลางป่ากลางเขาข้างถนนนะคะทุกคน เนื่องจากว่าวันนี้ฝนตกทุกคน วันนี้เป็นวันฤกษ์ดีวันที่ สิบแปด นะคะเป็นวันที่ สิบแปด เดือน สี่ นะคะ เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราได้ฤกษ์ดีนะคะ ฝนตกคือชุ่มฉ่ำมากทุกคนล้างรถมาสวยๆเราจะเอารถไปส่งลูกค้านะคะ จะเอาไปส่งคุณลูกค้าชื่อคุณขจร ขจรพงษ์โคตรเพชรนะคะทุกคนลูกค้าเยอะนะคะจำผิดจำถูกกันบ้างนะคะ อุ้มล้างรถมาสวยๆค่ะ ทุกคนแล้วดีมากที่แบบ คือบรรยากาศดีมากนะ รอบๆข้างคือ จริงๆอ่ะอยากจะถ่ายก่อนหน้านี้แต่ว่าฝนตกตลอดทางเลยนะคะ เป็นโอกาสดีมากก่อนจะเข้าบ้านลูกค้าแล้วแบบฝนหยุดตกแดดออกนะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวนิดนึงนะคะ ก็วันนี้อุ้มก็จะมาในชุดแบบ ส่งรถนอกสถานที่นะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันอาทิตย์ค่ะทุกคนได้ฤกษ์ดีชุดแต่งเนี่ยยังลูกค้าก็คือสั่งไปแล้วเป็นชุดแต่งพิเศษนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider สั่งทำสีต่างหากนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะมารีวิวว่าแต่งเต็มแล้วเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้ลูกค้าได้ฤกษ์ พี โอ ออกเมื่อวานอนุมัติเมื่อวานจะรับรถวันนี้นะคะ อุ้มจัดให้เลยค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็เข้าไปแต่งชุดแต่งทีหลังได้นะคะ เดี๋ยวอุ้มบริการให้นะคะ ก็ดูแลข้างหลังการขายให้นะคะ อยากได้แต่งเต็มๆ วันนี้เดี๋ยวอุ้มจะพาไปดูค่ะ เดี๋ยวจะให้ตากล้องถามขาลูกค้าจะมีความรู้สึกยังไงนะคะเพราะลูกค้าอยากได้รถที่แบบว่าตรงฤกษ์ดี แต่ว่าเดี๋ยวไปแต่งทีหลังเอาเนาะ เดี๋ยวทุกคนตามมาเลยค่ะ ตากล้องตามมาเลย มา ไปส่งรถลูกค้ากันทุกคน ค่ะ นี่ก็คือเส้นทางนะคะในการที่เราจะเดินทางไปส่งรถคุณขจรพงษ์โคตรเพชรของเรานั่นเองนะคะ หลังรถนะทุกคนสังเกตให้ดีนะคะ มีโลโก้ฟอร์ดรถฟอร์ดขอนแก่น by อุ้มอยู่นะคะ หลังกระจกนะทุกคน สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีลูกค้าชาวเพจ แฟนเพจรถฟอร์ดขอนแก่น by อุ้มทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันกับคุณพ่อคุณขจรพงศ์นะคะ คุณพ่ออะไรคะ
พ่อคำผันโคตรเพชร
พ่อคำผันโคตรเพชรนะคะ โคตรโคตรโคตรเพชรอะนะคะ คิดดูเออนะคะนามสกุลแบบอลังการมาก โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพ่อ บ้านหยัง
บ้านดง
บ้านดง
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดอำเภอ
อำเภอบ้านผือ
อำเภอบ้านผือ หมู่บ้านหมู่บ้านเฮานี่เพิ่นเอิ้นว่าบ้านดงว่ะ
บ้านดง
บ้านดงอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีวันอาทิตย์นะคะ ก็เรามาส่งรถใหม่กัน แต่ว่าวันนี้ชุ่มเย็นมากทุกคน อุ้มล้างรถมาอย่างสวย แต่ว่าฝนตกมาตั้งแต่ขอนแก่นนะคะ คุณพ่อก็ต้องขออภัยคุณพ่อด้วยนะคะ เดี๋ยวไปลากเอาไหมนะพ่อเนาะลากเอาไหมนะคะอ่าเป็นยังไงบ้างคะโอเคเนาะการบริการของ
เออ
ไฟแนนซ์วันที่มาเซ็นสัญญาโอเคไหมพ่อ
โอเค
อ่าเจ้าหน้าที่บริการดี
ดี
อืมไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหม
ผ่านง่าย
ผ่านง่ายผ่านง่าย เอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากนะ ฝากไว้ในบ่ค่ะพ่อไทยพี่น้องบ้านเฮาเพื่อเพื่อเพิ่นมาเห็นคลิปนี้ บาแนะนำน้องอุ้มบ่
อืม ฝากให้ติดต่อ
ติดต่อเลยเนาะ
อืม
เออติดต่อ
ติดต่อน้องอุ้ม
บริการดี
บริการดี
แก้วแก้ว
ศูนย์ฟอร์ดขอนแก่น
เออ <laughs> ขอบคุณพ่อมากนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรือว่ามีปัญหาในการใช้งานรถยังไง พ่อโทรหาหนูได้นะคะ ถ้าไม่ตอบนี่มาด่าได้เลยนะคะ <laughs> มาด่าได้เลยนะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยู่ฝั่งทางนี้นะคะ แล้วก็อยากจะได้รถสวยๆ บริการดีๆนะคะ เรามีบริการส่งรถนะคะถึงหน้าบ้านนะคะจะทำไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะคะ ปลอดภัยด้วยเพจออนไลน์ที่ยอดขายอันดับหนึ่งของภาคอีสานนะคะ ก็ก็คงหลายคนก็คงจะติดตามมาหลายปีแล้วเพราะเพจอุ้มเปิดมาหลายปีแล้วนะคะ มีสังกัดเนาะวันนี้วันอาทิตย์ก็จะมาแบบสบายๆเลิกดีนะพ่อเนาะวันนี้เราเอารถไปเจิมเนาะค่ะ
เลือกดี
วันนี้เราก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะพ่อบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ